สวัสดีและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแข่งวิ่งว่าวของพี่บ่าวเจ๋งนะครับผมที่อุบลกัน วันนี้ก็มีคลิปบันทึกวิดีโอมาฝากกันนะครับผมไปดูกันเลย มุดกับจักปักหมุดให้กันให้ใส่นอกบานบางเนาะพี่น้อง ผมคือสิไปเถอะ <laughs> งานมิดติ้งอยู่ไส เนี่ยปักหมุดตรงเนี้ยมันลงตรงเนี้ยมันไปที่ไหนเลยทีนี้ <laughs> เดี๋ยวผมหาทางก่อนบาดดิโอ้ยเนาะโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่งานแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้เจอหมุดบ่าวเจ๋งเข้าไปหลงนะครับ ก็ บรรยากาศลมแบบนิ่งมากครับไม่รู้ว่าวิ่งได้เปล่านั่นเป็นช่วงดึกๆนะครับตามแผนที่ลมนะครับ อันนี้ก็เป็นลานที่ ใช้วิ่ง ตอนนี้โอ้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงเนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นได้แค่สายเบานะครับสายหนักขึ้นไม่ได้ครับลมเบาจัดนะครับตอนนี้ก็รอกันต่อไปน่าจะมาช่วงค่ำๆนะครับผม ก็ระหว่างรอที่มันจะค่ำนะครับแล้วก็รอลมนะครับก็มาดูว่าวไข่ขึ้นกันนะครับผมว่าจะรอดหรือเปล่าดูนั่นสิทุกคนเอ้ยไข่ลอยได้เว้ยเฮ้ย โอ้ว้าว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  ครับก็รอต่อไปครับผมตอนนี้ก็มีสายเบา2ตัวอีกหนึ่งสายไข่นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะเสียงอะไรครับจะมาตัดอะไรตอนนี้พี่วันอื่นมีทำไมไม่ตัด ระหว่างนี้เราก็จะมาชม ผลงานของอาจารย์รุตที่เป็นของพี่อาร์ตหรือว่าเสี่ยอาร์ตของเรากันนะครับผมเป็นลายมังกรที่ผมเคยพูดถึงนะครับโอ้โหสวยมากแล้วแบบนี่เป็นลายที่ผมอยากทำอยู่นะแต่ว่าฝีมือผมไม่น่าจะถึงอะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอติดตามนะผมมีแผนว่าจะทำอยู่แต่ไม่รู้จะทำได้แค่ไหนไว้รอชมกันนะจ๊ะคลิปหน้าเด้อจ้ะบอกเลยว่าของอาจารย์รุตเป็นมังกรคาบแก้วของผมจะเป็นไส้เดือนคาบแก้วเด้อจ้ะ อ้าวพี่ทอมมี่ทำอะไรครับเอาเฮ้ยเล่นเบาอะไรคุณนะคุณเฮ้ย <laughs> ไข่ทิ่มดินมา <laughs> ที่เห็นเสื้อขาวก็คือบ่าวรุ้งนะครับผม มาดูสายเบาของเรา ตอนนี้สายเบาขึ้นได้นะแต่ว่าไอ้หนักๆขึ้นไม่ได้ครับ ก็ต้องรอค่ำนิดนึง อ้าวตอนนี้ทีมงานของเราก็มาถึงแล้วครับดูที่มันเอาอะไรมาขิงนะครับนี่สายขิง สายขิง
สายขิงครับ30 เซนติเมตรสายขิง
เอาเบิ้งสิขึ้นบ่
<laughs> สายขิงสายขิง
มึง มันตัวนี้หน่อยไม่ได้ทางมึงยาว
ครับผมสายขิง
ไป
ไอ้เราไปลองดู
ลองเบิ้ง เอาละครับตอนนี้ผมก็จะพาน้องไปปล่อยว่าวสายขิงนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเนี่ยสายขิงอันนี้ก็ขออนุญาตไม่ใช้เสียงจากงานจริงครับเพราะว่างานจริงเขาเปิดเพลงแล้วก็ติดน่าจะติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมก็เลยมาพากย์กันทีหลังครับผมโอเคเข้าใจกันนะจ๊ะ อ้าวมาดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่า อ้าว3 2 1ไป โอ้โหอุ้ยขึ้นว่ะแต่ว่า ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นเฉยแต่ว่ามันไม่มีลมนะครับมันก็เลยไม่อยู่ลมครับดูทรงละ ตอนนี้ลมก็ยังเบามากนะครับขึ้นได้แค่สายเบานะครับตอนนี้ก็อันตัวเล็กมันก็เบาจริงแต่ว่ามัน ไม่เขาเรียกอะไรมันไม่อุ้มลมมันก็เลยไม่อยู่ครับตอนนี้ก็วิบวับวิบวับเหมือนจะลงแล้ว ครับผม ทุกคนครับอันนี้ว่าวใครครับผมทำไมมันตัวใหญ่จังเลยมองจากไกลๆก็เห็นดูดิ แหมไม่ใส่หางก็บินได้ด้วยอู้ ระหว่างที่รอนะครับเราก็จะมาทำว่าวของเรากันนี่ด้วยสมุดแค่หนึ่งเล่มแล้วก็ไม้อีกนิดหน่อยแล้วก็กาวหนึ่งอัน ทำง่ายๆไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไป ครับผมตอนนี้ เราก็ง่ายๆครับผม easy easy เดี๋ยวไปวิ่งกัน ขึ้นอยู่นะยังพอมีลมให้ขึ้นอยู่เดี๋ยวลองดูกัน เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ไปทดสอบกัน ไปทางไหนเนาะไอ นี่ครับวิธีเรียนว่าวนี่เวลาเขาเรียนเขาก็ต้องปล่อยเสือกไปนำแล้วก็ปล่อยแล้วก็เรียนไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าสิถือกล่องไปนำปล่อยไปนำคือสีบ่ไหวนะครับอุ้ยว่าวผู้ใดคือตัวใหญ่แท้ เบิ่งครับอุ้ยว่าวผู้ใดวะ ครับวิธีการก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวปล่อยก่อนผมขอปล่อยก่อน อันนี้คือยอมแล้วครับผมคือไม่มีลมจริงๆวิ่งไม่ขึ้นเลยดูดิมือสั่น <laughs> ของเราวิ่งไม่ขึ้นแต่ไม่เป็นไรครับของพี่ทอมมี่วิ่งขึ้นครับผมมาช่วยแกถือม้วนเชือกซะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นๆใกล้ค่ำนะครับผมก็ได้นำมาฝากกันก็สามารถชมเพลินๆกันได้นะครับ
ช่วงนี้ท่านจะเล่นแบบบันเทิงเชิญนะครับไม่ว่ากันนะครับแต่เมื่อมีการแข่งขันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับขอความกรุณานะครับว่าวที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันขอยาวขึ้นนะครับเพราะว่า ว่าวที่เขาแข่งขันเนี่ยเขาเสียเงินค่าสมัคร200 บาทนะครับเขาก็มีสิทธิ์ลุ้นพูดง่ายเขาลุ้นจากได้รางวัลได้ถ้วยกับได้เงินเท่านั้นแหละท่าน แล้วท่านไปขึ้นแล้วมันไปเชือกไปเกี่ยวเขาไปเกี่ยวหางเขา แล้วว่าวเขาขาดขึ้นมาเนี่ยเขาเสียนะครับพี่น้องอันนี้ขอร้องอันนี้ต้องขอร้องเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ท่านเล่นได้สนุกได้ไม่ว่ากันแต่ถึงเวลาต้องเอาลงนะครับ เมื่อบอกว่าตอนนี้ลมมาแล้ว20 นาฬิกาลม300มาแล้วนะครับท่านต้องเอาเบ้าท่านลงนะครับอันนี้ขอร้องเลยนะครับโดยเฉพาะเบ้าที่มีเกี่ยวข้องกับการแข่งขันครับ รับรองปีนี้ผมรู้แล้ว ต้องมีฝีมือด้วยดวงด้วยนะครับ ภายในพูดอย่างนั้นเพราะพื้นที่มันจำกัดนะครับ มันจะมีเหตุการณ์ว่าวไปสีกันขาดกันแน่นอนเกิดขึ้นแน่คืนนี้ตอนเช้าจะเหลือถึงกี่เช้ากี่ตัวไม่รู้ ต้องผมไปด้วยนะพี่น้อง แข่งว่าวไม่ใช่มีแต่ฝีมือว่าวฉันสวยขึ้นดีมากบังเอิญมีว่าวตัวดื้อไป สีเชือกขาดจบเหมือนกันนะพี่น้อง อย่าว่ากันนะพี่น้อง ทั้งดวงด้วยฝีมือด้วยพี่น้องเข้าใจนะ อันอย่างเน้นย้ำนะครับพี่น้องว่าว่าวที่แข่งนะครับมี2ประเภทเท่านั้นคือ2 เมตรถึง3 เมตรกับ4 เมตรขึ้นไปครับ2 0 ถึง3 เมตรเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้กรรมการจะเอาไม้ขนาด2 เมตรมาทาบว่าวท่านนะครับถ้าว่าวท่านไม่ถึง2 เมตรท่านดีคิวทันทีนะครับเช็คดีๆนะครับ เช็คดีๆนะครับ และ ว่าวที่แข่งนะครับเป็นว่าวสองห้องเท่านั้นนะครับเข้าใจนะครับ ว่าวสองห้องเข้าใจเนาะว่าว อะไรล่ะแม่ลูกมีแม่ตัวใหญ่มีลูกตัวเล็กเท่านั้นด้วยนะครับเท่านั้นด้วยนะครับ และว่าวทุกตัวจะต้องติดไฟนะครับพี่น้อง คะแนนติดไฟนี่มีคะแนนให้เลยนะครับพี่น้อง
ตอนนี้พี่ทอมมี่ของเราก็ได้กำลัง เสวนาเจรจากับพี่บ่าวเจ๋งนะครับ ก็แกก็กำลังเตรียมว่าวที่จะขึ้นโชว์ในอีก ค่ำอีกนิดนึงก็จะขึ้นโชว์แล้วนะครับผม ครับพอค่ำมาก็จะมีว่าวติดไฟนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับผมก็อยู่ใกล้งานกาชาดด้วยก็จะมีทางนักท่องเที่ยวหรือ แขกที่มาจากงานกาชาดนะครับ ก็จะมาเยี่ยมชมในงานว่าวของเราด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบชุลมุนวุ่นวายมากนะครับ เพราะว่าว่าวของเรามันไปพันกันนะครับ พันกันแบบระยงระยางเต็มไปหมดนะครับ หางว่าวก็เนี่ยครับ เท่าที่เห็น คือ วิ่งนะครับช่วงนี้ วุ่นวายมาก ค่อนข้างชุลมุนนะครับตอนนี้ บังเอิญนะครับ วันนั้นจะเรียกว่าบังเอิญก็ไม่ใช่เนาะวันนั้นมีงานกาชาดนะครับ ก็คือเวทีที่เสียงดังกระหึ่มมากนะครับ ไม่ได้ยินเสียงสนูเลย แล้วพอ เสียงเวทีเงียบปุ๊บสนูบนฟ้าเหมือนเสียงอึ่งเลยอึ่งทั่วท้องฟ้าเลยครับผม ฟังไม่รู้เรื่องว่าของใครเป็นของใครเลย
กอดกันฮอดพื้น โอ้ ไม่ถึงฝั่งฝัน ไปไม่ถึงฝั่งฝันด้วยกันแยกทางกันก่อน
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ปกติของการที่เรามาวิ่งว่าวพร้อมกันหลายๆตัวนะครับ ก็จะมีเกิดการเกี่ยวกันข้องกันเป็นเรื่องปกตินะครับผมครับจังหวะนี้สีแดงได้ลากสีน้ำเงินลงมาที่เรียบร้อย เจ้าของอยู่ไหนไปดูด่วนน้ำเงินจะรอดไหมน้ำเงินจะรอดไหมดูท่าทางจะไม่รอดนะครับร่วงทั้งสองเจ้าของอยู่ไหนไปเก็บด่วนนะครับ
เรียบร้อย
เสือมือไอ้รวด มาแบบขาบ่ตีกันได้มะนี่ขายืนหมองเก่านี่
เอาแม่ครับถ้าเทิงนี่
ลองมานี่ขายืนหมองเก่านี่บ่ทกขาเลยนี่
เรียบร้อยแล้ว
น่า
กินแบบก็โกงเอาแล้วเนี่ย
นี่เห็นบ่นี่ยืนหมองเก่านี่ไม่ทกขาเลยนี่
กินกอมแห้งเอาแล้วแนวนี้กินแบบโกงเลยเดี๋ยวเท่าไหร่ก่อน
39% 59
ว่าเหลือครึ่งหนึ่งสอดแจ้งลักษณะนี้ ลักษณะนี้สอดแจ้ง
หลังจากที่ผ่านค่ำคืนอันเหน็บหนาวแสนทรหดมาได้ก็มาดูบรรยากาศในยามเช้ากันนะครับ ในช่วงเช้านี้เขาก็จะมีการแข่งขันการเอาว่าวลงนะครับ ใครจับเขาจับ ซุงได้ก็ได้หนึ่งได้กี่คะแนนประมาณ30คะแนนนะครับ ก็มาดูบรรยากาศกันเลยนะครับผม ไม่ได้ ก็ร่วงไปแล้วหนึ่งนะครับพลาดไปแล้ว เดี๋ยวไปดูคนต่อไปกัน ไม่น่าทันจะทันวะเอ้ยทันเฉย สาวสาวสาวพี่สาว โอ้ยทันพอดี
นี่หวาดเสียวเว้ย
พอได้รุ่นพอได้รุ่น นี่แหละ สุยสุย
โอ้เฮ็ดเป็นนะโอ้จับได้ จับได้ โอ้บ่ได้
โอ้ไม่ได้
น้อยเดียว
โอ้จับได้อยู่ เกือบหลุดขอบ
เฟ่คณะว่าวทั้งหลายครับ ขอให้ท่านโชคดีหมดทุกคน และร่ำรวยมหาศาลพันร้อยล้านนะครับ อยู่ดีสบายนะครับ คนบริการก็ขอให้รวยๆรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสัก 4-5 ใบ นะครับ
หัวควายเด้อหัวควายเด้อ
โอ้ยหอดไปแห้งล่ะ
ครับภาพบรรยากาศการแข่งขันเอาว่าวลงก็จะมีกันประมาณนี้นะครับซึ่งผมอาจจะไม่ได้ถ่ายครบทุกทีมงานนะครับเพราะว่า ก็ไม่ไปไม่ทั่วถึงนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยไว้ณที่นี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ก็ให้กรรมการตรวจว่าวนะครับว่าใครผิดกฎไหมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นว่าวของทีมงานพี่เจ๋งนะครับอันนี้เป็นว่าวโชว์ ก็มาลุ้นกันตอนนี้นะครับคือใครจะได้ที่หนึ่งสำหรับการแข่งขันว่าวนะครับผมก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก พี่ทอมมี่ของเราเองนะครับผมอันนี้เป็นทีมงานของเราแหมตัวอวยตัวอวย <laughs> ทีมงานนี่ผมอวยโอเคได้นะครับผม เป็นไงครับเป็นไง และนี่คือโฉมหน้าแชมป์ว่าวยักษ์ของเรานะครับผมก็ สำหรับงานแข่งว่าวที่อุบลของพี่เจ๋งนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันโอกาสหน้าและก็คลิปหน้านะครับก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมก็กด Subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรให้ดูครับผมสวัสดีครับ